สวัสดีครับ จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งหนึ่งของไทย ซึ่งคนไทยน้อยคนจะรู้จัก โดยเฉพาะน้องๆยุคหลังๆเนี่ย นั่นคือโรงเรียนศุลการักษ์ของกรมศุลกากร ซึ่งสังกัดกระทรวงการคลังนะฮะ สมัยก่อนนี่กรมศุลกากรเขาตั้งโรงเรียนขึ้นมาเพื่อผลิตข้าราชการให้มารับราชการในกรมนี้ ตั้งแต่ปี สองสี่สี่แปด นะครับ แต่ก็ยุบไปอีก อีกครั้งหนึ่ง สองสี่แปดสาม ก็เปิดอีกครั้งหนึ่งรับหกสิบคนแล้วก็ยุบไปอีก หลังจากนั้นรอมาจนถึงปี สองห้าศูนย์สอง นี่ก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ยาวเลยฮะยาวเลยครั้งนี้ หลักสูตรคือรับเด็กชายอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไป วุฒิไม่ต่ำกว่ามศสามนะหรือมมมสามเดิมอะแต่ส่วนมากที่มาสอบกันนี่ก็เป็นเด็กที่เขาจบมห้ามั่งจบไปเรียนปริญญามหาวิทยาลัยอยู่มั่งหรือว่าเรียนคงเรียนครูอะไรก็มาสอบกันใช้วุฒิต่ำสุดมาสอบเพื่อแข่งขันเพราะว่าเขาใช้อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีฉะนั้นการแข่งขันค่อนข้างสูงมากนะอย่างเช่นรับหกสิบคนเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยสมัคร สามสี่ พันคนรับหกสิบคนนะรุ่นหนึ่งแล้วก็มันมีถึงสิบสี่รุ่นนะครับสิบสี่รุ่นสองปีนี่ก็สิบสี่รุ่นก็ยี่สิบสี่ปีจนกระทั่งปีสองห้าสองศูนย์เนี่ยทางกรมเปลี่ยนหลักสูตรใหม่เพราะไม่อยากจะให้สองปีมันช้าไปก็ให้เรียนแค่ปีเดียวแต่รับมห้านะครับคราวนี้ก็โอ้โหคนหมื่นๆคนมาสอบแค่ร้อยคนมาสอบแข่งกันตามร้อยตำแหน่งนะแล้วก็รับมห้าแต่วุฒิที่มาสอบนี่ก็มาเห็นตกใจนะฮะปริญญาตรีก็มีแล้วก็เพื่อที่จะรับราชการแล้วก็ที่จบจากศุลกากรเนี่ยเขามาจากทั่วประเทศมันจะรักกันมากนะแต่รุ่นแต่รุ่นเนี่ยจะรักกันมากเป็นเพื่อนนี่ก็ตั้งแต่วัยเด็กนะฮะจนกระทั่งแก่เกษียณเนี่ยก็มาจากเหนืออีสานใต้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีพี่น้องสี่จังหวัดภาคใต้ที่ได้โควต้ามาแต่ก่อนสี่จังหวัดนะเดี๋ยวนี้สามจังหวัดแต่ก่อนสี่จังหวัดเช่นสตูลยะลาจังหวัดยะลาปัตตานีนะแล้วก็ที่พวกผมเรียนที่มาเนี่ยเราจะถูกส่งไปเหนือไปใต้ไปทั่วประเทศนะครับตามด่านต่างๆหรือตามท่าเรือของเตยตามท่าเรือต่างๆมันทำให้ได้ประสบการณ์นะอย่างผมถูกส่งไปปากใต้เนี่ยในฐานะประปาพิเศษนี่ผมได้เจอคนมาเลเซียเจอข้าราชการมาเลเซียทั้งหญิงทั้งชายแล้วเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็ได้คุยกันได้เปลี่ยนความรู้กันจะใช้ภาษาอังกฤษมันทำให้แค่โลกกว้างขึ้นนะถูกส่งไปอีสานถูกส่งไปไปทางลาวถูกส่งไปทางเหนือทางพม่ามันเป็นงานที่ผมชอบนะทุกวันนี้รุ่นรุ่นสุดท้ายก็ยังแก่หมดแล้วครับทุกวันนี้มีแต่ข้าราชการที่ไม่ได้มาจากศุลกากรโรงเรียนศุลกากรแต่มาจากกพแล้วมาสอบแข่งขันมานะแต่พวกเราที่จบศุลกากรเนี่ยจะรักกันมากวันเนี้ย ยังคงไปมาหาสู่กันเยี่ยมเยียนกันก็แก่ๆมาแล้วแก่มาแล้ว แต่ก็อยากเล่าให้น้องๆฟังว่าโรงเรียนนี้เคยมีแห่งหนึ่งครั้งหนึ่งในประเทศไทยนะฮะ และคิดว่าคงไม่มีใครมาเปิดแล้วฮะเพราะทุกวันนี้ก็รับข้าราชการที่ จากกพมั่งสอบแข่งขันเข้ามาในตรงมั่งแล้วก็เป็นเป็นกรมกรมหนึ่งที่ การสอบแข่งขันนี่สูงมากนะสูงมาก หนึ่งตำแหน่งนี่บางทีสอบเป็นหมื่น แต่ก็เราก็ภูมิใจที่ได้รับราชการกรมนี้นะครับเพราะว่า มีเพื่อนที่ดีมีประสบการณ์ชีวิตที่ดี ได้เห็นอะไรต่างๆมากมายได้เดินทางไปหลายแห่งทั่วประเทศ ถึงแม้ผมจะไม่ได้อยู่จนเกษียณเกษียณราชการนะแต่ผมก็ผูกพันกับกรมนี้เพราะว่างานนี้มันจะมี หน่วยงานอเมริกามามาให้เราช่วยเช่น ดี อี เอ นะ ดี อี เอ งานปราบปรามยาเสพติดของอเมริกาเนี่ยแล้วผมก็ใช้ความรู้จากกรมศุลกากรเนี่ย มาสมัครที่ ดี อี เอ ตอนแก่แล้วฮะเป็นเป็นล่ามเป็นอะไรต่างๆเนี่ย แต่ก็ ดี อี เอ เขาชอบนะใครจบศุลกากรมาเนี่ยเขารับเลยนะตำรวจบ้างอะไรบ้างเอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ